กี่เพ้า กี่เพ้าไปไหนล่ะกี่เพ้า กี่เพ้าเอ๋ย หมาขี้งอนนะคะ เมื่อคืนโดนขังนะคะ โดนขังอยู่ในห้องน้ำ2 นาทีนะคะ เนื่องจาก ต้องจำกัดบริเวณ เพราะว่ากลัวฟ้าร้องนะคะ งอนให้แม่ง้อนะคะ ทำยังไงจะมาง้อ คนสวย คนสวยคะ หันมาคุยกันดีๆหน่อยสิ อย่าหันหลังให้แม่สิลูก ง้อยังไงดีนะ ง้อคนสวยยังไงดีนะ สาวสวยขี้งอนนะคะ สาวสวยคะ มาคุยกับแม่หน่อยหน่อยสิ ทำงอนอะไรลูก ไปกินหนมไหม กินหนมไหมคะ หันหน้าคุยกันหน่อยสิ งอนแบบนี้จะคุยได้ยังไงเนี่ย ฮะ แล้วจะกินอะไร เอา เดินหนีอีก เดินหนีอีก มุดมุด มุดมุด อ่ะ ไม่คุยกับแม่แล้วเหรอคะ ไม่คุยกับแม่หน่อยไม่ได้กินหนมนะ คุยกับแม่หน่อยหน่อยค่ะ เร็วๆค่ะ คุยกับแม่หน่อยหน่อย เร็วๆ หันมาคุยกันหน่อยเร็ว หันมาคุยกันหน่อยค่ะ โอ้ย ง้อหมานะคะตอนนี้ แม่หน่อยต้องง้อหมานะคะ ง้อลูกนะคะ ง้อลูก <laughs> ลูกอ้วนๆของดิฉัน จะต้องเดินง้อถึงไหนคะ คนสวยคะ คนสวยตกใจ สวยตกใจตนเองนะคะเมื่อกี้ กลับมานะคะ